แต่บนเรือมีนะ
โอเค
ขึ้น
ให้หุ่นยนต์นำ
อ๋อ
นู่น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 
ไม่ไงคุณเขาคุณเขา
เฮ้ยกูว่ามัน
ละลงมาละ
ไม่มียาไม่มียาไม่มียา
เบอร์สองเหรอเอ้ยเดี๋ยวกู
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อยด่วนด่วน
โอ้โห มึงกู มา ไปที่ดูกูก่อน
เราจะ
เอาใครเหรอขนมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกู mark ให้ไอ้นี่ให้ใหม่
เอาบึ้มแล้วเหรอ
กูมีโล่อีกอันหนึ่ง กูมีโล่อีกอันหนึ่งกูมีโล่อีกอันหนึ่งตูนเอาไปไหนแล้ว
เดี๋ยวกูไปชุบกูไปชุบนี่ก่อน
เบอร์สองเหรอ เอ้ยออกเบอร์หนึ่ง โอเค
เอาแล้ว มาละกูมา น็อกหนึ่ง
เฮ้ยหุ่นยนต์นำแล้วหุ่นยนต์นำแล้วไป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 
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ตามอยู่ตามอยู่
น็อกหมดโอ้โห
โอ้โห
ไฮไลท์
ยังโหด
นี่ไงกูได้ช็อตแล้ว
ยังโหด
ได้คลิปป่ะได้คลิปป่ะ
หมดตี้ครับน้องๆ เฮ้ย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 เสียงแห้งเฮ้ย
แบบไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูปาให้กูปาให้
นั่นมัน น็อกหนึ่ง
คุณผ่านมาคุณผ่านมา
เชียเชียเชีย
คน
เฮ้ย
เชียเชีย
เดียวเหรอ
อย่าเพิ่งไปไกลนะอย่าเพิ่งไปไกลนะชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เชีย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  โดนหัวโดนหัวโดนหัว
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหนหลังตรงนี้เหรอ น็อก
ดาวดาวดาว น้องสองน้องสอง
มีปะมีปะ มีปะ
โอเคสวย เชียโคตรตึง
ไม่มีแล้วเหรอ
มีเอดับศพนี้เอดับ
มันต้องมีดิ
ได้ปะสวย
เนี่ย
เฮ้ยสวยครับ
เก็บ
โอ้โห
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง อยู่ในบ้านนั้นหนึ่งนะตูนในบ้านนั้นมีหนึ่ง โอ๊ย
เฮ้ยเบอร์สาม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 
บ้านนี้สองบ้าน
เฮ้ย โอ้โห
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ โลโลน็อกมันน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
โหงานหยาบ
เดี๋ยวฮิวก่อน
งานหยาบ ไปเบอร์หนึ่งเข้าเลยผมซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่ผมซ้อนอยู่
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้หมดเลยสามตัวสามตัวสามตัว สามตัว ครับได้เลยได้เลยได้เลย ครับ
เฮ้ย อยู่ในห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก โอ้โห เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามยิงมันไม่ทะลุมันไม่ทะลุ
เดี๋ยว
สวย
ครับ
อุ้ยเฮียโดนไฟตาย
โอ้เอาว่ะ
โอ้โห
เอาละครับสถานการณ์สร้างมีระบุ
กี่ตีแล้วน่ะ
โอ้โห
โห3-1ว่ะ
ไง
สู้เขาสู้เขาเอ้ยสวย
ปืนชานบินว่ะ เฮ้ยปืนชานบินนี่สุดยอดขนาดนี้ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย2-1
มันจะโหด ปืนชานบินมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ต้องเอาไป
นี่ไง
เล่นตามเลยนะ ปืนชานที่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายเฉย
โอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ย
เชี่ย
ปืนชานบินปืนชานบินเพื่อนเรา mark ไว้เลย
ว้าวว้าวว้าวสวย
โอ้โห
วู้ ตัวสุดท้าย
เหลือกี่ตัว อ้าวทำไมมันเพิ่มมันชุบขึ้นมาเหรอ
วู้
เฮ้ยแน่แน่มาแล้วมาแล้ว
สองตัวเหรอ
วู้หุย
โอ้โอ้โห
โอ้โหสวยแล้วนะตัวเดียว
เท่ละเท่ละเท่ละเพื่อนเท่ละเพื่อนเท่มาก
สุด
โหดมากโหดมาก
โอ้โห
เก่งมาก
สุดยอดครับสุดยอดครับ